วิทยาลัยเทคนิคนครปฐมมีผลการดำเนินงานด้านการพัฒนาผู้เรียนอย่างโดดเด่นและเป็นรูปธรรม ทั้งในด้านคุณธรรม จริยธรรม ความเป็นเลิศทางวิชาการ ทักษะวิชาชีพ นวัตกรรม กีฬา และการมีส่วนร่วมรับใช้สังคม ซึ่งสะท้อนถึงศักยภาพและความมุ่งมั่นของสถานศึกษา คณะผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนนักศึกษา โดยมีผลสำเร็จสำคัญสรุปได้ดังนี้ ในด้านการยกย่องเชิดชูเกียรติผู้เรียน นางสาวพรพุทธากิติธรรมนันท์นักเรียนแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ เข้ารับพระราชทานรางวัลนักเรียนรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2567 ณ ศาลาดุสิตาลัย สวนจิตรลดา และได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2568 และ 2569 รวมถึงผ่านการสรรหาเพื่อดำรงตำแหน่งคณะทำงานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย นับเป็นเกียรติประวัติสูงสุดและความภาคภูมิใจของวิทยาลัย นางสาวณัฐนิชากิมเฮีย นักเรียนแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ เข้ารับรางวัลเพชรรัตนสุวรรณ ครั้งที่ 1 สาขาเยาวชนดีเด่น ด้านจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ องค์กรอนุรักษ์ศาสนาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2569 เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2569 นายสถิรพัฒน์พิมพ์จักร ได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับจังหวัดนครปฐม และได้รับคัดเลือกเป็นผู้แทนเข้าร่วมการประชุมระดับภาคกลาง ครั้งที่ 33 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 ธันวาคม 2568 ซึ่งสะท้อนถึงภาวะผู้นำและศักยภาพของผู้เรียนอาชีวศึกษา นอกจากนี้นักเรียนแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ยังได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ คนดีของแผ่นดิน และทูตคุณธรรม ภายใต้โครงการจรรโลงพระพุทธศาสนา ส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรม โดยหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภานุพันธ์ ณ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย จังหวัดนครปฐม ในด้านนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ วิทยาลัยได้ส่งเสริมการพัฒนาทักษะการคิด วิเคราะห์ และการประยุกต์องค์ความรู้สู่การสร้างนวัตกรรม จนได้รับรางวัลจากเวทีการแข่งขันระดับภาค ระดับชาติ และระดับนานาชาติ อาทิ การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ประจำปีการศึกษา 2568 ระดับภาคกลาง ณ ศูนย์การค้าเซียรังสิต โดยแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ส่งผลงานสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ 5 ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพ Healthcare ชื่อผลงาน นอนดี เตียงไฟฟ้าสำหรับผู้ป่วย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 และรางวัลขวัญใจมหาชน พร้อมเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับชาติ แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ได้นำผลงานนวัตกรรมเข้าร่วมประกวดจำนวน 3 ชิ้นงาน ได้แก่ เรือห้าอาหารกุ้งบังคับด้วยสัญญาณวิทยุ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง หุ่นยนต์ฉีดพ่นสารเคมีบังคับด้วยสัญญาณวิทยุ และฝาโอ่งอบลมร้อนอัตโนมัติ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน แผนกวิชาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ ส่งผลงานสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ 2 ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ และสมองกลฝังตัวอัจฉริยะ ชื่อผลงาน เครื่องควบคุมการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ระบบน้ำนิ่ง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง ในเวทีนานาชาติ การประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม 2025 Bangkok International Intellectual Property Invention Innovation and Technology Exposition IPITEX 2025 และผลการประกวด Thailand New Gen Inventors Award 2025 iNewGen 2025 ระดับอาชีวศึกษา วิทยาลัยได้รับรางวัลระดับเหรียญทองจากผลงาน เรือเก็บขยะบังคับวิทยุ รถตัดหญ้าตีนตะขาบบังคับวิทยุระบบไฟฟ้า และเรือช้อนลูกไลบังคับด้วยสัญญาณวิทยุ
ในด้านทักษะวิชาการและการแข่งขันวิชาชีพ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 การประกวดผลงานสเต็มศึกษา ระดับ ปวช และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 ระดับ ปวส ในงานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การแข่งขันทักษะวิชาชีพ และทักษะพื้นฐานระดับชาติ ครั้งที่ 33 ณ วิทยาลัยเทคนิคตรัง การแข่งขัน Cabling Contest สุดยอดทักษะสายสัญญาณ ชิงถ้วยพระราชทานปีที่ 13 รอบคัดเลือกตัวแทนภาคกลาง แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม ได้รับอันดับที่ 5 และเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับชาติ ในด้านกีฬาและกิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพ วิทยาลัยประสบความสำเร็จด้านกีฬาหมากล้อม ได้รับรางวัลชนะเลิศหลายรายการ จากการแข่งขันหมากล้อมอาชีวศึกษาแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 21 และครั้งที่ 22 รวมถึงการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 44 ขอนแก่นเกมส์ และการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 40 สระบุรีเกมส์ ซึ่งช่วยเสริมสร้างวินัย ความสามัคคี และสุขภาวะที่ดีของผู้เรียน ในด้านความร่วมมือระดับนานาชาติ วิทยาลัยส่งเสริมการเรียนรู้ระดับนานาชาติ โดยนำผู้เรียนเข้าศึกษาดูงานหลักสูตร เทคโนโลยีอัจฉริยะ ณ ฮูเบย Industrial Polytechnic สาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่
ด้านการพัฒนาชุมชน แผนกวิชาช่างซ่อมบำรุง ดำเนินการจัดทำส่งมอบเครื่องลำเลียงขวดพลาสติก ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลลำเหย และเครื่องบำบัดน้ำเสียด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์จำนวน 14 ชุด ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมของชุมชนในจังหวัดนครปฐม ในด้านจิตอาสาและการช่วยเหลือสังคม วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม ภายใต้การนำของผู้อำนวยการนายมนัชชาชูเชิด ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ เพื่อซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้า รถจักรยานยนต์ และการจัดตั้งโรงครัวอาชีวะ ในพื้นที่ประสบอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา จากผลการดำเนินงานดังกล่าว แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ มีทักษะ และมีศักยภาพรอบด้าน จนสามารถสร้างชื่อเสียงให้แก่สถานศึกษา และก้าวสู่การศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษาที่มีชื่อเสียง อันเป็นความภาคภูมิใจของวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมสืบต่อไป